ครับผมอันนี้ก็คือตัวกล้อง MARS Full HD นะครับที่หลายท่านสงสัยว่าตกลงแล้ว เป็นกล้องอะไรกันแน่ เราก็มาดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้มานะครับ Next Gen Security อันนี้ก็คือแอดมินเทพของผม นะครับแอดมินเทพของผม แสดงให้เห็นว่าตัวนี้สายที่เราใช้ก็คือสาย BNC ก็คือสายกล้องวงจรปิดทั่วไปนะครับ
สาย RG ครับหัว BNC
สายถูกต้องครับ มุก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 โอเค หลังจากนั้นเราก็ลองมาเสียบสายRG กับหัว BNC ที่อยู่ด้านหลังของเครื่องกัน โอเค อันนี้เสียบแล้ว เป๊ะ เห็นไหมครับ Full HD จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนเพื่อนที่มีกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถซื้อตัว MARS Full HD เนี่ยทั้งกล้องและเครื่องไปเปลี่ยนได้เลยโดยไม่ต้องเดินสายใหม่นะครับ